สวัสดีครับพวกผมนะครับอยู่ที่งาน Magic Tensai รุ่นที่ หก นะครับ รู้สึกสนุกมากครับ คุณครูก็สอนดีมากครับ มีอาหารกลางวันให้กินเต็มอิ่มครับ
ได้ความรู้จากอาจารย์ทุกๆท่านได้สนุกกับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับ
ชอบครูทุกคนแหละครับ สอนสนุกและก็ให้ความรู้ได้ดีมากครับ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าพอผมมาเรียนเมจิเทนไซได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับ ได้เทคนิคมากมายจากติวเตอร์ดังๆครับ
คือมาเรียนที่นี่มันสนุกมากกว่าอยู่ในห้องเรียนนะคะ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
ผมได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งสังคมแล้วก็ได้ทั้งความรู้กลับบ้านแล้วไปอ่านหนังสือ
หนูมาเรียนเมจิเทนไซหนูรู้สึกว่าได้รับความสุขความสนุกสนาน แล้วก็ได้ความรู้เต็มหัวเลยค่ะ หนูพร้อมที่จะไปสอบมหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหน้าที่น้องๆจะขึ้นป .หก นะคะ อย่าลืมมาสมัครที่นี่นะคะ ซี พี Meiji Tensai นะคะ
น้องๆครับ ปีหน้าก็อย่าลืมมาติวที่ Magic Tensai นะครับ มีกิจกรรมดีๆมากมายครับ
สุดยอดมากค่ะ
มากันเยอะๆนะครับ